ที่ไหน หลายๆคนอยากมีบรรยากาศที่จะลงทุน พ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองอยากเห็นลูกหลานเรามีอนาคต แต่สิ่งที่เขาเห็นก็คือบรรยากาศที่แตกแยก การบริหารบ้านเมืองที่ไม่สามารถจะต่อเนื่องตลอด 6-7 ปีที่ผ่านมา ต่างประเทศอยากมาลงทุน ขาดความมั่นใจ นี่คือสิ่งที่เราเห็น ความขัดแย้งทางการเมือง เกิดความเหลื่อมล้ำ เกิดการเลือกปฏิบัติ เกิดการที่ไม่มีมาตรฐานที่เท่าเทียมกัน นี่คือสิ่งที่ดิฉันเอง ก็เจตนารมณ์ของดิฉันเองที่เข้ามาทำงานนี้อยากเห็น ประเทศของเรานั้นก้าวไปข้างหน้า อยากเห็นประเทศของเรานั้นมีแต่ความรักความสามัคคีให้อภัยกัน แล้วก็อยากเห็นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันภายใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การเคารพในกติกา การเคารพในกฎหมายระบอบประชาธิปไตย ซึ่งเป็นระบอบที่ได้รับการยอมรับจากนานาประเทศ การที่จะทำอย่างไรนั้น ในการช่วยกันแก้ไขสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ให้ได้รับความเป็นธรรมอย่างเสมอภาค ไม่มีแบ่งแยกพื้นที่จังหวัด ไม่มีแม้กระทั่งสีเสื้อ ดังนั้นสิ่งที่ดิฉันได้เคยมุ่งหวัง แล้วก็ได้เคยกราบเรียนพี่น้องประชาชนตั้งแต่วันแรกว่า ดิฉัน ภาวนาตัวเองในการทำงานรับใช้พี่น้องประชาชน ต้องการที่จะมาแก้ไข แต่ไม่ได้แก้แค้น นะคะ